ได้มาแล้ว
เอ๊
อันนึงมัทฉะอันนึงโฮจิฉะ
อืม
ไหนลองชิมดูซิ
ต่างกันยังไง
ยังไม่ได้เปิด
ทำไมมันไม่ออกล่ะ
<coughs> ยังไม่ได้เปิดฝา อันนี้ต้องใส่ซาวตะลึงตึงโป๊ะด้วยไหม
ใช่เล่นมูก็ตอนป้าไอพอดีเลยขัดจังหวะ
ออกมา
นี่ไงส้ม
ดูน้องเป็ด เป็ดบินได้ด้วย <laughs> นี่แรง
ไหนชิมหน่อย
น้องเป็ดบินได้ น้องเป็ดใกล้กระเด็นแล้ว กระเด็นไปเลย กระเด็นไปเลยบ๊ายบาย
ไม่เหม็นเขียวไม่ค่อยเหม็นเขียวเท่าไหร่อร่อย
ดังจะหายหมดแล้ว
อันไหนอร่อย
กระโดดลงมาเลย
ชาเขียวอร่อยกว่า
ฟงกิน Matcha Latte ไหมลูก
บอ
ไม่กินเหรอวันนี้
แหมอยู่บ้านร้องให้ชง
กระโดดกระโดด
แก้วละ700 เยน
กระโดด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  กระโดดเข็นเว้ย
ไปเอาส้มมาม่าต่อ
แม่
พอละ
อะไรนะ
พอแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
แฝง
อันไหนๆมาแล้วก็กินสิ จะได้หายข้องใจ